เมทริกนะครับเมทริกเนี่ยเราจะเขียนเมทริกนะเราจะเขียนในรูปของ ปีกาวงเล็บนะครับไม่ใช่ปีกาสิวงเล็บแบบนี้หรือวงเล็บแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นเหลี่ยมหรือว่าเป็นโค้งก็ได้นะครับ แบบนี้กับแบบนี้เนาะ แบบนี้จะเรียกว่าเมทริกครับทีนี้มิไออันนี้นะครับตรงนี้จะเรียกว่าแถวครับ ไอแบบนี้จะเรียกว่าหลักโอเคนะครับอันนี้จะเป็นแถวที่1แถวที่2หลักที่1หลักที่2หลักที่3ทีนี้ไอ้แถวกับหลักแบบนี้นะครับเขาจะเรียกมันว่ามิติ มิตินี่คืออะไรมิติก็คือเอาแถวคูณหลักครับ แสดงว่าอันแรกเนี่ยมีกี่แถวครับมี2แถวแล้วก็มีกี่หลักครับ3หลักก็เป็น2คูณ3แบบนี้ตัวนี้แหละครับตัวนี้ก็กี่แถวครับ2แถวกี่หลักครับ3หลักนั่นเองโอเคเนาะ แบบนี้ก็จะเป็นมิติ2คูณ3นั่นเองนะครับ ไปต่อครับทีนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้มิติอะไรครับมิติก็คือ1แถว1หลักก็จะเป็น1คูณ1ใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นกี่แถวครับ1แถวกี่หลักครับ2หลักก็เป็น1คูณ2โอเคไหมครับ ทีนี้นะครับ เมทริกซ์จัตุรัสครับเมทริกซ์จัตุรัสเนี่ยจะต้องมีขนาดแถวกับหลักเท่ากันเช่น1คูณ1 2คูณ2 3คูณ3 4คูณ4แบบนี้อันนี้ก็จะเป็น2คูณ2อันนี้ก็จะเป็น3คูณ3แบบนี้จะเรียกว่า มิติ เท่ากันใช่ไหมครับมิติแถวกับหลักเท่ากันหรือเมทริกซ์ จัตุรัสนั่นเองต่อมาครับทีนี้เมทริกซ์0ครับ เมทริกซ์0หรือ zero matrix นะครับอันนี้นะครับแปลว่าสมาชิกทุกตัวในเมทริกซ์เนี่ยจะเป็นเลข0หมดเลยเช่นอันนี้ครับอันนี้และอันนี้ครับ โอเคเนาะ คือทุกตัวเป็น0จะเขียนแทนด้วยแบบนี้นะครับจำนะครับถ้าเกิดครูให้มาแบบนี้แสดงว่า0และขีดอยู่ข้างล่างเนี่ยมันแปลว่าเมทริกซ์0นั่นเองโอเคนะครับ เมทริกซ์0อ่ะต่อมาเอกลักษณ์ครับเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็คือ ตรงกลางเนี่ยนะครับตรงแนวทะแยงเนี่ยมันจะเป็นเลข1หมดเลยนะที่เหลือจะเป็นเลข0นะครับอันนี้เรียกว่าเอกลักษณ์นะ เอกลักษณ์เขียนแทนด้วย I ครับ มาจากอะไรครับมาจาก identity ที่แปลว่าเอกลักษณ์นั่นเองนะครับ ทีนี้ ไปต่อนะครับไม่มีอะไรยากเลย ตัวต่อมานะครับ การเท่ากันของเมทริกซ์ครับ การเท่ากันของเมทริกซ์ ก็คือ แปลว่าถ้าสมมุติว่าครูบอกว่า A กับ B เท่ากันเนี่ยแสดงว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามันต้องเท่ากันเช่นตัวอย่างนี้นะครับเรามาดูนี่ เขาบอกว่าไอ้2เมทริกซ์นี้เท่ากัน แสดงว่าตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้มันต้องเท่ากันใช่ไหมเราก็เลยแยกออกมาคิดเป็น x ลบ5จะเท่ากับ0แล้วก็ย้ายข้าง x ก็จะเท่ากับ5นั่นเองโอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดครูให้มาแบบนี้ลบ4เท่ากับ y บวก7แสดงว่า ก็จะได้เป็น ลบ4เท่ากับ y บวก7 y ก็จะตอบอะไรครับ ลบ4ลบ7ก็จะตอบลบ11นั่นเองนะครับ โอเค นี่คือการเท่ากันของเมทริกซ์ครับ ผ่านนะไม่ได้ยากเลยเนาะ ลองตัวนี้ล่ะตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็จะเป็นอะไรครับลบ4ส่วน3บวก y เท่ากับ5ส่วน6ใช่ไหมครับ เราก็ย้ายข้างเนาะ y ก็จะเท่ากับ5ส่วน6บวก4ส่วน3ทีนี้อยากให้มันเป็นส่วนที่เท่ากันก็ต้องคูณ2คูณ2ก็จะกลายเป็น5บวก8ก็จะเป็น13ส่วน6นั่นเองนี่คือ y ครับต่อไปเราหาค่า x ครับ เราหาค่า x ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะครับกับตัวนี้3ส่วน4เท่ากับลบ x ลบ1ทีนี้ครูจะทำให้ x เป็นบวกนะครูก็จะย้าย x มาอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็ย้ายตัวนี้มาอยู่ฝั่งขวาเนาะ มันก็จะกลายเป็น x เท่ากับลบ1ไม่ย้ายนะครับเขียนเหมือนเดิม ลบ3ส่วน4ทีนี้ x ก็จะเท่ากับอะไรครับ4 1เป็น4เป็นลบ4ลบ4ลบ3เป็น ลบ7ส่วน4นั่นเองนี่คือได้ค่า x ออกมาแล้วก็ค่า y ออกมาโอเคนะครับแค่นี้ไม่มีอะไรยากเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็ลองไปฝึกเองนะครับลองไปฝึกเอง มันจะ advance ขึ้นมาอีกนิดนึงครับแต่ก็ไม่ยากมากนะครับโอเค ไปต่อนะ ทีนี้เมทริกซ์สลับเปลี่ยนหรือ transpose matrix ครับ transpose matrix หรือ matrix สลับเปลี่ยนนะครับก็คือการเปลี่ยนแถวเป็นหลักเปลี่ยนหลักเป็นแถวนั่นเองจำแค่นี้ครับไม่มีอะไรยากเราจะเขียน ด้วยตัว t นะครับยกกำลัง t แบบนี้นะครับเช่น a ยกกำลัง t แบบนี้ก็แสดงว่า a transpose นั่นเองนะครับจำนะ ไปต่อนะครับเช่นข้อนี้ครับเขาบอกว่า a คือ0กับลบ7เราก็จะเปลี่ยนแถวเป็นหลักก็จะได้มาเป็น0กับลบ7ก็คือ ตอนแรกมันอยู่แนวนอนใช่ไหมเราก็มาเขียนเป็นแนวตั้งแบบนี้ เนี่ยแค่นี้เองนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นแนวตั้งใช่ไหม อันนี้เป็นตั้งเราก็จะมาจับเป็นนอนก็จะเป็น1 3 5ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ7 4 6อย่างนี้นะครับหรือบางคนจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือ เอา 7เอา1กับ7มาเขียนก่อนคือมันอยู่นอนมาเขียนตั้งเป็น1 7แบบนี้ อันนี้ก็เป็น3 4และต่อไปก็เป็น5 6แบบนี้ คำตอบมันก็จะได้เท่ากันทำแบบไหนก็ได้นะครับได้เท่ากันหมดโอเคเนาะ นี่คือ transpose matrix นะครับไม่ได้ยากนะ ทีนี้ต่อไปนะครับการบวกเมทริกการบวกเมทริกก็ไม่ได้ยากนะครับการบวกเมทริกก็คือเอาตำแหน่งมาบวกกันเอาตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยครับเอา aij เนี่ยแต่ละตำแหน่งเนี่ยมาบวกกันนะครับเช่นเขาบอกว่าเอา x บวก y เหมือนข้อนี้ครับจงหา x บวก y ใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้ยากอะไรเลย x บวก y ก็จะเท่ากับอะไรครับตำแหน่งบวกตำแหน่งเช่นตำแหน่งแรกก็คือ35บวก30ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ65ใช่ไหมนี่ไง เขาเอา35บวก30มันก็จะกลายเป็น65ต่อไป52บวก40ก็จะเป็นอะไรครับ92ต่อไปครับ61บวกกับ35ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ61บวก35เท่ากับอะไรครับ96ใช่ไหมครับ ต่อมาทีนี้ อะไรบวก40ครับเนี่ยก็ต้องเป็น50ใช่ไหม ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็น35บวกกับ30ตัวนี้จะเป็น33บวกกับ35เอาคิดเลขครับ50บวก40เป็น90 35บวก30เป็น65 33บวก35เป็น68โอเคนี่ครับการบวกง่ายๆเองนะครับไม่ได้ยากอะไรเลยเนาะ ต่อนะครับ เราก็มาดูตัวนี้อันนี้อาจจะยากขึ้นมานิดนึงเนาะ เพราะว่ามันเป็น square root นะในข้อนี้ ลองทำข้อ1ก่อนครับข้อ1ก็ง่ายๆตำแหน่งบวกตำแหน่งก็1บวก0ได้1 2บวก8ได้10 3ลบ4 3บวกด้วยลบ4ก็คือ3ลบ4ก็จะกลายเป็นลบ1ตรงนี้นะครับเครื่องหมายเนี่ยดูดีๆนะ ต่อมา7บวก5 12ครับ7บวก10 17 7บวก15 22นี่เสร็จแล้วครับข้อแรก ง่ายๆแบบนี้นะครับ ไปที่ข้อที่2ครับ root 2บวก root 3มันบวกกันไม่ได้เพราะไส้ในมันไม่เหมือนกันนะครับไส้ในไม่เหมือนกันเขียนเหมือนเดิมครับ เขียนเหมือนเดิมเลยครับเพราะมันจับบวกไม่ได้ก็เขียนเครื่องหมายบวกขั้นไปเลย ต่อไป3บวกลบ6ก็เป็น3ลบ6ก็จะได้เป็นลบ3ใช่ไหมครับต่อมาลบ5บวก5ก็จะได้อะไรครับได้0นะครับ3ส่วน7บวก1เศษ4ส่วน7เราต้องทำตรงนี้ให้เป็นเศษเกินก่อนครับ ก็จะกลายเป็น3ส่วน7 7คูณ1เป็น7บวกอีก4เป็น11ก็กลายเป็น11ส่วน7แล้วเราก็จับบวกกันครับกลายเป็น14ส่วน7ตัดทอนก็ได้2นั่นเอง โอเคนะครับง่ายๆเนาะ อันนี้ก็ลองไปทำเองนะครับ2ข้อนี้นะฝึกเยอะๆนะครับนักเรียน โอเคครูก็จะออกประมาณนี้นะครับไม่ได้ยาก โอเคเดี๋ยวมาต่อนะครับเดี๋ยวการคูณเมทริกซ์เดี๋ยวมาต่อทีหลังนะครับ โอเค